เออยิ้มแป้นเลยพี่น้องได้เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายเลยทอกอเลยเนะทอไปก็ซ้ำป้อทอไปทอไปทอไหนูนี่ทีมซ้ำเลยพี่น้องเอ้ยเฮ้ยป้อเฮ็ดหลายดีนี่ฮะไปกาเฮ็ดพี่น้องไปเก็บ นี่เฮ็ดงามไปดิเฮ็ดอยู่ในจูมใหญ่เลยกลับสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสวัสดีทุกคนมือนี้เฮาสีภาพ พี่น้องไปหาเก็บเห็ดสองคนเฮาเดี๋ยวไปติดตามกันด้วเนาะว่าว่าเฮาสิพ่อเห็ดหรือบ่เนาะตอนนี้เฮากะไปมาเธอหนึงแล้วเนาะวานนี่กับมือ้อเช้าตอนนี้กะประมาณเป่ก้าวโมงแล้วสิไปเก็บเห็ดตอนนี้พี่น้องเอ้ยฝากติดตามไปเบิ่งน้องกันด้วยเนาะไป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 วันนี้าสิไปรอนนี่มาหนิร้อนนี่แหละพี่น้องรอนนี่แหละแถวแถวรอแคมหน้าเฮาเลย นี่ก <me hr an oughs> ับหน้าของเฮาเองนี่ก็คอกหมูของเฮาเองที่ได้ยินเสียงโกโกโกเมื่อกี้นี่น่ะเสียงหมูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่เนาะท่งนาที่เฮาำหากแวนี่เนาะมันก็ยังกําลังเขียว ว่าสิมุ่งหน้าเข้าไปรอนนี่เลยไปหาเบิงเ่งแถวป่าไม้นี่ว่าสิมีเห็ดหรืบอบ่เนาะเพราะว่าช่วงนี้กะเห็ดปวกไปไเห็ดปวกออกช่วงนี้พี่น้องเยเห็ดปวกเห็ดละง,งูอาหารบ้านเฮาแส,บเ,สบเลยเห็ดหขมกขออกพี่น้องเห็ดหวายเห็ดขมแกงกินกะ ขมๆหน่อยหนึ่งเนาะพรดีรแซ็บ <c oughs> ตัวนี้กับเป็นหัวข้าเจ้านะโอ้ย,ยา่าเขาปาหาเห็ดแล้วพี่น้องมานน่ไปเลยลุยเลยขอให้มนัมนม็แล้วกันกเป็นีงคือเปลี่ยนๆนั่น mua kìm bằng con bóc ừ. ma phi đơ Ta hư hục hay là หลังจากที่เขาหล่อมาหลายบ่อนแล้วเขาก็ไล่มาพ่อไล่มาพ่อเฮ็ดแล้วพี่น้องขำมาขมากเขี้ยบเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเฮ็ดมันเป็นแนวเลยนี่เลยป้าจนเหน่าละเเผยเ้ย พี่พี่น้องพี่พี่พี่นี่โอ้ยเป็นหนาวละจูมันนี่ออกไลยอยู่แล้วนี่น่งหนาวน้ำนอกตะว่านี่พี่น้องบุรีเห็นมันโอ้เห็ดออกใกล้ๆเทียงกับไปไกล kia hết bạn này Ôi, oh, nào là xì lại đi mèo lại bà thu tốt nở ở ổn cái bài toàn này bài toàn phốc mắn cô mến xì nào vậy này. chùm mang cả nhang dù chùm nội โต๊ะโต๊ะโตโตโต๊หนาวบมดอ่ะอืมพอมันบัดมันบัดบราอย่เห็นตอนเป็นจูมันโปกไว้ข้าเมรมันเบาบางเท่ากับบัวหินมันชาหนีกระไรไม่คืดว่ามันสิออกให้หนีซ้ำนะให้นู่นมาขีดหน่อ พี่น้องป๊าเหนาามาละวป๊านี่นยนี่กระเม็นเบิ้ดนี่เห็ดออกแล้วเห็ดออกจนเหน่าและพี่นอ้องเอ้ยโอ้ตัวนี้ใหญ่่หล้าเป็นไงล่ะมาเบิ้งนูกว้าวเฝนเกลายเตะแล้วพี่น้อง นี่หลอ,อกนลยเนี่ยนะครับเอาไปบอก เอาดิพี уров, mm ่พี่ก็ไรเกยบข้ามาเรื่อยพี่จูมันไปม่จูมันไปไม่ปกมันโดยหนาวไวอาลูะรดีเดียบุระ ออ,อ,อปาทอข่อยกระเยียบเข้าไปเลยเหยียบ,เบนเฮ็ดบบบนี้อาเมย์บนกองว้าี่นี่เห็ดปวกพี่น้องเอ,อ้ยเห็ดปวก อุ้ยน้ำนี่เดี๋ยวเรียบไปหาบางทางนี้ก่อนหาเก็บรุอโอ้พี่พี่พี่พออพี่นี่จูมพ่อมานนี่หาย,ยพี่น้องมื่พ่อจูมมันละบาดน,นี่ออกในนู่นหินเลย ักขนาดเฮ้ hey, จูมหญ่นี่เก็บเอาเลยพี่หนุอยเอาให้หีนออกให้พระลานหิน nơi đây, nhiêu đây, chùm ngang ngang đây, uhm, tốt lắm xong chùm ngang, xong chùm ní cả ngang ตุดนี้กลงนนี่งเลยออกลงไปพุ่นบ่ภาคห้องภาคนั้นบ่ออกบ่ไปรอเบืองป่ะ โอ้ยลายเดือดเลยพี่น้องไปไปต่อเอ้อโอ้ยขาคืออะไรบันโอ้ยไปม่ได้แล้วโอ้ยออกห้โอโน่นหิน แพ้พี่แพ้ป้เก็บมาเก็บมาเก็บพี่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 น,น้องขางนูนเ็พี่น,น้องเอ้ยผูจูไปอยู่แพ้นาวแล้วก็มีปลาพี่พี่น,น้องเฮ็ดเฮายดีนี่เฮ็ดปกายเฮ็ดพี่นฮเอ็เเก็บ งาลยดิเห็ดยูนิชูใหญ่เลยเห็ดหลอกใหญ่เลยยูนคือเห็ดนั้นเลยคือเห็ดบนหเก็บสานี่เลยผีป้าโตปาโตเห็ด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  เก็บแบบว่าย่านไผ่มาเห็นเลยนี่พี่น้องนี่ปัสทุกพ่อละเฮาบ้านในม้าลวมันนี่นนนตัวนี้ออกแต่ว่านี่จะหนาวลลวโอ้พี่พี Đó, oh, hết ngàm thế, hết Hết vàng lâu lỏ ngàm rồi. <cười> <cười> sai sai sai, sài Này, phía đó bằng tụi น,น <começou S 1> ี่ชองจุมันคืออจ้ะู่นี่อกี้ลตดเปดียจุ่มนั่งกอนี่เลยนี่เห็ดออกเห็ดออกใกล้ๆไปหาเลาอไก่ตัวที่พี่น้องเออกเกี่ยวขึ้นมาแล้จังเห็นเห็ด จูมันตีมาเต็ม <sup> เ <artist> ี่เลยจจงได้จังได้ตีมันออเฮ้ยหนผิดผินอกก็ออกอ๋าโทษก็โทษโชคดีแล้วมัน มันอมอมล่ะพี่นองมันนี่มาล่ะโอเคช่งะนี้ไม่ค่อยดีเยียบ เราไม่เห็นได้เขามาหันกินเออน,นิ่มแป้นเลยน้องได้เฮ็ดไหลได้เฮ็ดหลายถอดถอดเลยอ่ะถอดเลยก็ซำป้อเท่ากับเท่ากับเท่ามึนานงนี่นิ่มซ้ำเลยพี่น้องเอ,อ้ย จูมจูมทั้งนั้นจูมกับมีหลอกบ้านกับมี่เถาแล้วกับมีพี่น้องเพราะว่ามือห้ามปรเหตนเนาะตอนมันยังน้อยถ้าได้ซัมนี่เบิดกัดเสียบได้เนี่ยเก็บเก็บเก็บมาใส่ก้อนนู้นหรอกหลอกมันจูมาเก็บเก็บปูชิตาโตเออเรียงหอกเลี่ยงหอกมันจูมออกเอาชิร่าโบเก็ะเซกาโตของเิกาโตะก็เนาะ Chúng <laughs> nó cả kim áo vào đây Ồ, nhung Nó thảo với <laughs> toàn thêm Ừ Hòm nó còn với <laughs> เค okay, พี่น้องเอ้ยขอสิล่างเฮ็ดก่อนบาเนี้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าสิไปหาคันได้ไปหาเก็บใหม่กับซีไายให้เบิ่งใหมนะ่เนาะพี่น้องนอเนาะโค่มนมาเนี่ยล่างเฮ็ดก่อนอย่าลืมฝากกดติดตามซ่องสายสวรรค์หาเฮ็ดอีกคลิปต่อไปเนะาะมัน,นมันมาเนี่ฝนกับตกแล้วพี่น้องเว้ยนี่